จ้ะ เช้านี้ที่ปทุมธานีเนาะ พี่ตู่ก็มาอัปเดต อ่า ต้นไม้เนาะ มาตามกันค่ะ อันนี้ก็คือต้นวาสนากวนอิมวาสนานะคะ เห็นไหมคะ ตัดออกมาแล้วเราก็มาชำไว้ ก็เป็นกิ่งเป็นก้านสวยงามเนาะ แล้วแต่เราจัดเนาะค่ะเนาะ ไอ้ตัวนี้ ไอ้ ไอ้ตัวนี้ไม่ออกเลยเห็นไหมคะ ตัวนี้ไม่ออกเลยเนี่ย ตัวนี้ โอ้ยมือพี่ตู่ก็ล็อกนี่เห็นไหม เออ ดูสิ ไอ้ตอนี้ไม่ออกเลยนะ เออ แต่ตออื่นออกหมดเลย สวยงามเนาะ สำหรับต้นทุเรียนที่พี่ตู่ เอ่อ เพาะเมล็ดนะ นี่ค่ะ เห็นไหม เกิดพร้อมกัน วันเดียวกันเห็นไหมคะ ดูเปรียบเทียบสิคะ ไม่ว่าชีวิตต้นไม้กับชีวิตมนุษย์ กับคนก็ดูสิ คนละเรื่องกันเลย อีต้น ต้นด้านซ้าย น่าจะไม่รอดนะคะ แต่ก็ยังไม่ได้ใส่ปุ๋ยอะไรนะคะ อ่า ต้นขวามือก็ไม่ได้ใส่ปุ๋ยอะไรนะคะ ปลูกดินธรรมชาตินี่เองนะ ค่ะ แล้วก็อันนี้ต้นว่านเพชรหึงเห็นไหมคะ ก็สวยงามเนาะ ได้อีกเท่าไหร่ เพิ่มอีกมาตั้งสองหน่อเนาะ ก็เป็นสี่หน่อแล้วเนาะ ก็รอดนะ ต้นเนาะ แต่สำหรับ ทุเรียนของพี่ตู่ต้นซ้ายมือนี่น่าจะไม่รอดเนาะ แล้วก็นี่ก็ต้นมะลิ พี่ตู่ดัดไว้นะ ดัดไว้เข้ายาวนะ ต้นนี้ซื้อมาครั้งเดียวนะ ออกดอกไปตั้งแต่ซื้อมานะ หลังจากนั้นก็ยังไม่ออกดอกเลย มีความสุขกับป่า ป่าหน้าบ้านนี่แหละค่ะ ไม่ใช่ใหญ่โตอะไรเท่าไหร่นะคะ นิดเดียวค่ะ แต่เรา แต่พี่ตู่ปลูกเยอะแค่นั้นเองเนาะ นี่ก็เศรษฐี เศรษฐีเงินหนา สวยงาม ก็เจอไอ้หอย หอย หอย หอยทากเนาะ หอยตัวเล็กๆ เกาะกินไปเรื่อยค่ะ ก็รอจนกว่ามันจะอิ่มเนาะ หาไม่เจอ นี่ค่ะ แล้วก็อันนี้ที่เกาะไว้นะ นี่ นี่ก็เกิดหน่อแล้วนะ อ่า ต้น อ่า อะไรนะ กล้วยไม้ ยังไม่เกิดเลยซื้อมาก็ตายนะ ไอ้กล้วยไม้ช่อนี้ เนี่ยตายจนเหลือสอง สองแง่ง ยังไม่เคยเห็นดอกเลย นี่ก็ภูด่างนะ ภูด่างเกาะไว้ เกาะไว้ที่ต้นมะขามนะ ใบใหญ่เบ้อเร่อเลย ที่ให้ดูเมื่อวานนี้เนาะ อืม ให้ดูต้นทุเรียนที่พี่ตู่ เอาลงปลูกไว้นะ เห็นไหมคะ เช้ามาเสาร์อาทิตย์ว่างๆก็มาดู ต้นมงต้นไม้เนาะ อันไหนมันรกก็ตัดไป อันนี้ปล่อยหน้าฝนก็ปล่อยให้เขาโตเต็มที่ก่อนเนาะ ให้เขาแบบเกิดเต็มที่เนาะ นี่ค่ะ เนี่ยใครที่ตามดูเพชรหึงนะ อ่า ก็รอดหมดนะคะ เนี่ยต้นเพชรหึง อันนี้ก็ออกมาอีกกิ่งหน่อหนึ่งแล้วเนาะ เรียกว่าหน่อดีกว่าเนาะ นี่สำหรับมะขามป้อมพี่ตู่นะ ตัดโคนต้นมันนะ มันเกิดขึ้นมาเนี่ย อัน ไอ้ไอ้นี้ไอ้นี้จะเกิดนะคะ อยากเกิดค่ะ อันนี้คืออยากเกิดเนี่ย ดูดิ เห็นไหมคะ ตัดต้นเขาไปแล้วเขามางอกข้างใต้ได้อีก อันไหนที่เราอยากให้เกิดเนี่ย เห็นไหมต้นเศรษฐีวินสันก็ขึ้นเต็มเลย นี่นี่อ่าหน่อเขาอยู่ข้างล่างนะคะ เขาก็ขึ้นเต็มเลย อ่า นี่เศรษฐีวินสันที่โค่นไปแล้วนะ พี่ตู่ก็เสียบเสียบไว้ เสียบ เจอสวยงามเนาะ อันนี้ก็อีกต้นหนึ่งนะเนี่ย นี่ค่ะ เนี่ยเนี่ยเนี่ย รอหน่อเขาออกนะนี่พี่ตู่กลัวว่าเจอแดดแล้วเขาจะ ไม่รอดนะ นี่นะ เพชรหึงอีกหน่อหนึ่งเนาะ คือพอเราแยกแยกแล้วเขาแยกมาอีกกิ่งเดียวเนาะ หน่อเดียว อ่า นี่ นี่เห็นไหม เห็นไหมคะ สวยงาม อันนี้ก็สวยงาม เกิดมาอีกหน่อหนึ่งเห็นไหมคะ นี่เกิดหน่อใหม่ เขาบอกว่าเขาชอบแดดนะคะ แต่พอเราออกแดดใบเขาไหม้นะ เขากำลังเขียวๆสวยๆนะ พี่ตู่ก็ อยากให้เขาสวยๆเขียวๆมากกว่า อืม สวยงาม กล้วยไม้เพชรหึงรอเขาออกดอกนะ อืม อันนี้ก็อุ้ยตาย ท่อนไม้บัง อันนี้ก็ต้นปรงนะคะ ต้นปรงนี้เขาตายจนเหลืออันเดียวนะคะ พี่ตู่ก็มาชำไว้ก็เกิด อันนี้ก็ไม่รู้ต้นอะไรนะเนี่ย มันเกิดข้างกำแพงนะ พี่ตู่ก็รอรอว่ามันเป็นส้มจี๊ด หรือว่ามันเป็นส้มโอเนาะ อันไหนอยากเกิดก็ปล่อยให้เขาเกิดขึ้นมาเนาะ นี่ จันผา ออกดอกออกช่อมาสองช่อนะคะ ต้นนี้เขาว่าจะโชคดีก็โชคดีจริงๆนะ โชคดีของพี่ตู่จริงๆนะ ปีนี้ได้หลายอย่างอยู่ อืม ตุลานี้พี่ตู่ก็จะต่อเติมบ้านหลังครัวนะ เราก็จะทำคลิปหลังครัวสวยๆเนาะ อยากทำอะไร กว้างๆก็ได้ทำเนาะ ตอนนี้ครัวพี่ตู่มันเป็นครัวในบ้านเนาะ พี่ตู่ก็ทำอาหารไม่ค่อยสะดวก เพราะทำผัดกะเพราทีก็โหฟุ้งกระจายเต็มบ้านไปเลย วันนี้แดดยังไม่ออกนะ เช้านี้ที่ปทุมนะคะ เนี่ยเห็นไหมพระอาทิตย์พี่ตู่ส่องยังไม่ออกเลยนะ ชีวิตคนเรากับต้นไม้ ชีวิตเรากับต้นไม้ก็เหมือนกันเนาะ ถึงเวลาอยากจะออกก็ออกขึ้นมา ถึงเวลา ไม่อยากออกเขาก็ไม่ออกนะ ต้นไหนที่ออกยากๆก็ออกยาก อันนี้ตัวการ์ตูนค่ะ เก็บมาเขาทิ้งไว้ เราก็เก็บมาไว้ตรงเนี้ยค่ะ น่าจะเป็นที่ใส่สบู่เนาะ เออ ก็สวยงามดีนะ นี่พี่ตู่ก็มาวางวางไว้อย่างนี้ ค่ะ อันนี้ก็สงสัย เอ่อ หนอนกิน หอยกินเนาะ หอยทาก ปักชำไปอันไหนเกิดแล้วก็นี่ ต้น อืม เห็นไหมคะ ช้างกระ ช้างกระ เปลี่ยนที่มา มาอยู่ต้นไม้ใหญ่เห็นไหม สวยงามเลย ช้างกระ นี่ก็ต้นมะม่วง เอ่อ ต้นมะม่วง เอ่อ เขียว เอ่อ มะม่วง น้ำดอกไม้ผสมเขียวเสวยนะคะ เขาเรียกต้นไอ้มะม่วงยักษ์เนาะ นี่สับอันนี้พี่ตู่ยังไม่เขย่าเลยนะคะวันนี้ เพราะแดดยังไม่จัดเห็นไหมที่ทำใหม่ อันนี้ทำใหม่นะคะ อันนี้ทำใหม่ เช้ามาเสาร์อาทิตย์ ก็มีเวลาหน่อยพี่ตู่ก็จะ นี่ อันนี้ทำใหม่นะคะ พี่ตู่ก็จะมาเขย่าอย่างนี้ ทำไปทดลองไปนะ เอ่อ จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนี้เขาเหมาะสำหรับ ราด ราดลงในดินนะคะ ดินจะได้ ปลูกพืชผัก สวยงาม อันนี้น้ำประปานะคะ น้ำประปาที่พี่ตู่กรองไว้ใช้เวลาหน้าแล้งนะ พี่ตู่กรองน้ำประปาไว้เป็นตันเลยนะคะ ในบ้านถังน้ำเป็น เป็นสิบถังเลยนะคะ อันนี้น้ำคลอง ตัวนี้น้ำคลอง จะมาดูว่าน้ำคลองกับน้ำประปานั้น เอ่อ อันไหนจะไวกว่ากันเนาะ อันไหนจะมีจุลินทรีย์มากกว่ากันเนาะ ได้กินเร็วแดง แดงเร็วนะ อันนี้น้ำประปา ผงชูรส น้ำปลา ทดลองทำดูนะคะ ใครที่มีดินที่บ้านไม่ค่อยดีปลูกต้นไม้ตายนะคะ เขาว่ามันบำรุงดินดี จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงเนาะ ใช้ร่วมกับปุ๋ยอย่างอื่นก็ได้ค่ะ พี่ตู่ก็จะมาอย่างนี้ทุกเช้านะ นี่ค่ะ อันนี้ที่ทำเสร็จไปนะ เมื่อวานก่อนนั้นนะ สำหรับอันนี้ก็ ก็น่าจะได้สองสามอาทิตย์แล้วเนาะ ก็รอเป็นเดือนๆ พี่ตู่ก็ยังไม่ทำไปนี่ก็ไม่ใช่ว่าจะรีบใช้นะคะ ทำทดลองไปเรื่อยๆ ก็มาเขย่าบางอันนี้ใช้ผงชูรส ไข่นะคะ แล้วก็กะปิ ก็กลายเป็นเหมือนสีกะปิ บาง บาง บางตัวก็เป็นสี สี สีเขียวเนาะแดดมันไม่จัดนะคะ แดดไม่จัดโอเคค่ะ ขอบคุณสำหรับการติดตามนะคะ ขอบคุณค่ะ